ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือเรือหลวงธนบุรีซึ่งปลดประจำการแล้วนำมาตั้งเป็นอนุสรณ์อยู่ที่โรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ครับ เพราะเป็นหนึ่งในสามเรือหลวงของไทยที่สู้รบกับฝรั่งเศสเมื่อ เจ็ดสิบสี่ ปีก่อนจากกรณีพิพาทระหว่างไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศส ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บริเวณน่านน้ำเกาะช้างจังหวัดตราด โดยทหารเรือไทยมีกำลังเรือเพียงหนึ่งหมวดประกอบด้วยเรือสามลำคือเรือหลวงธนบุรีซึ่งเป็นเรือปืนยามฝั่งและอีกสองลำเป็นเรือตอร์ปิโดคือเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรี ส่วนกองเรือฝรั่งเศสได้จัดหมวดเรือเฉพาะกิจที่เจ็ดประกอบด้วยเรือถึงเจ็ดลำโดยมีเรือลามอสปิเกซึ่งเป็นเรือลาดตระเวนเบาและมีเรือสรุปสองลำเรือช่วยรบสองลำนอกจากนี้ยังมีเรือสินค้าขนาดใหญ่ติดอาวุธและเรือดำน้ำรออยู่ด้านนอกไม่ได้เข้าทำการรบ หากเปรียบเทียบกำลังในทุกด้านจะเห็นว่าฝรั่งเศสเหนือกว่ามากทั้งจำนวนแล้วก็ขนาดเรือ โดยการรบเกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดเวลา หกนาฬิกาฝรั่งเศสส่งเครื่องบินทะเลหนึ่งลำบินลาดตระเวนเพื่อทำลายอาคารที่เกาะง่าม ทหารบนเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงธนบุรีที่กำลังฝึกกายบริหารเข้าประจำสถานีต่อสู้อากาศยานในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที จากนั้นเครื่องบินได้เริ่มทิ้งระเบิดลงมาสองลูกแต่ไม่ถูกที่หมายเรือทั้งสองลำของไทยยิงกระหน่ำถูกปีกขวาของเครื่องบินตอนหัวมีไฟลุกจนเครื่องบินถลาต่ำลงและหายไปทางทะเลตอนใต้ของเกาะหวาย ขณะเดียวกันกำลังทางเรือของฝรั่งเศสแบ่งออกเป็นสามหมู่อาศัยความมืดในช่วงเช้าตรู่และความเร็วลุกล้ำเข้ามาทางด้านใต้เกาะช้างห้าลำ โดยเรือลามอสปิเกซึ่งเป็นเรือนำยิงถล่มอาคารบนเกาะง่ามเรือหลวงสงขลายิงระดมยิงใส่จนท้ายเรือถูกยิงเรือลามอสปิเกจึงเปลี่ยนเป้าหมายจากเกาะง่ามมายิงเรือหลวงสงขลาพร้อมกับเรือข้าศึกอีกสองหมู่เริ่มยิงทั้งเรือหลวงสงขลาและเรือหลวงชลบุรีอย่างหนักเรือหลวงชลบุรีจึงแบ่งปืนออกเป็นสองหมู่เพื่อยิงเรือของฝรั่งเศส แต่เรือหลวงสงขลาก็ถูกหมู่เรือข้าศึกยิงทหารประจำปืนถูกยิงเสียชีวิตน้ำเข้าเรือไฟไหม้ตอนกลางลำและท้ายเรือจนลูกปืนหมดผู้บังคับการจึงสั่งสละเรือใหญ่เมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที เรือหลวงสงขลาได้ทำการต่อสู้กับเรือข้าศึกที่มีขนาดใหญ่กว่าและมีสมรรถนะการยิงที่มากกว่านานประมาณ สามสิบห้า นาทีส่วนเรือหลวงชลบุรีได้ยิงกระสุนถูกเรือสองลำของฝรั่งเศสจนเสียกระบวนแต่ก็ถูกยิงตรงท้ายเรือเช่นกันทำให้ถังน้ำมันรั่วไหลออกมาท่วมคลังลูกปืนไฟไหม้กลางลำและท้ายเรือกระทั่งเริ่มจมลงเรื่อยๆทหารประจำเรือเสียชีวิตและบาดเจ็บไปหลายคนลูกปืนหมดผู้บังคับการเรือจึงสั่งให้สละเรือใหญ่เมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาที แต่ทหารฝรั่งเศสยังคงระดมยิงไม่ลดละ จนเรือหลวงชลบุรีอับปางลง ส่วนเรือหลวงธนบุรีได้ยิงตอบโต้เรือลามอสปิเกตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเมื่อหมู่เรือสลุปของฝรั่งเศสเข้าทำการร่วมรบ รุมยิงเรือหลวงธนบุรีด้วย กระสุนนัดหนึ่งตกใต้สะพานเดินเรือและเกิดระเบิดขึ้น ทำให้นาวาเอกหลวงพร้อมวีรพันธ์ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรีเสียชีวิต เรือถูกระดมยิงจนเกิดไฟไหม้ นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินอีกลำทิ้งระเบิดใส่ลูกเรือเสียชีวิตสามนาย ป้อมปืนที่เหลือเสียศูนย์ ทหารจึงนำเรือแล่นกลับเข้าสู่บริเวณน้ำตื้น ในที่สุดเรือทั้งหมดได้เคลื่อนออกนอกพื้นที่พิสัยทำการรบและหยุดยิง เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที นาวาเอกเบรังเย ผู้บังคับการหมวดเรือฝรั่งเศส ออกคำสั่งให้กองเรือมุ่งหน้ากลับฐานทัพ เนื่องจากเกรงกำลังหนุนของไทย
การรบครั้งนี้ทหารเรือไทยเสียชีวิตรวม สามสิบหก นาย ส่วนทหารฝรั่งเศสที่บาดเจ็บและเสียชีวิตไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน
แต่ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของทหารเรือไทย แม้ว่าจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่ก็สู้จนถึงที่สุด นับตั้งแต่นั้นมากองทัพเรือก็ได้กำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันสดุดีวีรชนกองทัพเรือ และเป็นวันรำลึกถึงยุทธนาวีเกาะช้าง